บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ เอาวันนี้เรามาซ่อมพัดลมติดผนัง ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมติดผนัง ยี่ห้อ มิตซูบิชิ นะ มิตซูบิชิ นะ รุ่น เรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น โอ้ รุ่นฉลากมันฉีกหายไปหมดแล้วนะ มองไม่ชัดแล้วนะ มองไม่ชัดแล้ว โอเคนะ โอเคนะ นี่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 นะ ดูตรงนี้ก็ได้นะ นี่นี่นะ รุ่นอยู่ตรงนี้ก็มีนะ รุ่น W16-GT นะ รุ่นนี้นะ 16 นิ้วนะ 16 นิ้วนะ อาการนะ อาการ speed นะ ปุ่มดึง speed นี่เสียนะ ปุ่มดึง speed เสียนะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะ ทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ โอเคนะ เสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าว เปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์แล้ว เอาดึงนะ ดึง speed นะ สวิตช์ on นะ เนี่ยนะ มันเป็นสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะ ปุ่ม speed เนี่ยมันเป็นสวิตช์ปิดเปิดด้วย เอาดึงหนึ่งไปหนึ่ง อ้าว พัดลมหมุนนะ พัดลมหมุนนะ แต่พอปล่อยมือนะ ปล่อยมือพัดลมมันหยุดหมุนนะ เห็นไหม มันไม่ล็อกนะ เห็นไหม ไม่ล็อก ไม่ล็อกเนี่ย ต้องดึงค้างไว้นะ นี่ต้องดึงค้างไว้พัดลมถึงจะหมุน เห็นไหม นี่นะ ต้องดึงค้างไว้ พัดลมถึงจะหมุน แต่พอเราปล่อยปั๊บ พัดลมมันก็จะไม่ทำงาน เห็นไหมนะ โอเคนะ ปัญหาอยู่ที่ speed ปุ่ม speed นะ เดี๋ยวเราจะถอดดูกันนะ คอยสักครู่ แต่ก่อนอื่นนะ ปิดสวิตช์ก่อนนะ เอาปลั๊กออกนะ เพื่อความปลอดภัยนะ อย่าประมาทเชียวนะ เล่นกับไฟนะ เล่นกับไฟ อย่าประมาทเชียว <laughs> เอาปิดแล้วนะ ดึงปลั๊กออก โอเค โอเคนะ ต่อไป นะ เดี๋ยวเราจะถอดฝาครอบ ฐานพัดลมเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะถอดฝาครอบฐานพัดลมสีดำๆเนี่ยออกนะ เพื่อจะมาตรวจสอบ สวิตช์ speed กันนะ ขันน็อตออกมาก่อนนะ 4 ตัวนะ เอาละนะ4ตัวแล้วนะน็อตต่อไปนะเราก็ดึงนะ ฐานพัดลมเนี่ยนะดึงออกมาเอาละออกมาแล้ว ต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะขันน็อตออก2ตัวนะ1 2นะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ออกมาแล้วนะโอเคนะเราก็ถอนน็อตออกแล้วนะถอนน็อตออกแล้วอ้าวอันนี้จานบอก speed 1 2 3ไม่มีเนี่ยนะมันหลุดหายไปนะ มันหลุดหายไปเนี่ยมันจะมีจานกลมๆนะมีหมายเลข1 2 3หมายเลข0นะกลมๆบอก speed ไว้นะตรงช่องเนี่ยตรงรูเนี่ย นะ อันนี้มันหลุดหายไปนะหายไป นะคงจะผ่านการซ่อมมาแล้วนะ เลยหายไปไม่ได้ใส่มานะเนี่ยนะไม่มีนะไม่มีมีตะแกนนะ โอเคนะเปิดออกมาเลยนะ เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว นะ นี่นะเราก็จะเห็นสีดำๆนี่เป็นสวิตช์สายนะสีดำๆนี่เป็นสวิตช์สายนะสวิตช์สายส่วนขาวๆนี่ ตัวนี้นะตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ speed 1 2 3นะเนี่ยนะ เนี่ย ต้องดึงค้างไว้นะมันถึงจะทำงานนะถอดออกมาตรวจสอบกันนะถอดมาตรวจสอบกัน มันมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนี่นะเดี๋ยวเราก็จะขันน็อตออกนะ ออกมาแล้ว นะออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะเอา เชือกออกก่อนนะอันนี้เชือกดึงนะ ออกก่อน เพื่อสะดวกในการซ่อมนะ เอาละ นะต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาฝาครอบที่เป็นขาวๆที่เป็นโลหะเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเอาออกนะ วิธีเอาออกนะมันจะมีเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่ด้านนี้ข้างหนึ่งนะนี่นะเห็นไหม นี่นะนี่ข้างหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้อีกข้างหนึ่งเห็นไหม นะเราก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะสอดเข้าไปแล้วก็งัดออกมานะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ ก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะสอดเข้าไปแล้วงัดนะ ค่อยๆนะระวังนะ ออกแล้วข้างหนึ่งเห็นไหม เห็นไหมออกแล้วข้างหนึ่งเนี่ยนะ นี่นะข้างหนึ่งออกแล้วนะอีกข้างหนึ่ง นี่ข้างนี้นะข้างนี้นะ ข้างนี้ข้างนี้แล้วก็สอดเข้าไป นะออกแล้วนะ ออกแล้วนะออกแล้วนะนี่นะ ออกแล้วออกแล้วค่อยๆเปิดขึ้นมานะค่อยๆเปิดขึ้นมานะ โอเคนะ นี่สปริงนะสปริง นี่ก้าน นะมันจะเป็นแบบเนี้ยนะข้างในนะ ข้างในสวิตช์สปีดจะเป็นแบบเนี้ยนะ โอเคนะอันนี้ตัวล็อกสปีดนะอันนี้ก้านล็อกสปีดนะ ก้านล็อกสปีด ขึ้นมานะข้างในก็จะเป็นแบบเนี้ยนะเนี่ยนะเป็นปุ่มสปีด1 2 3นะมันจะมีก้าน เนี่ยเป็นบาร์เห็นไหม บาร์มันจะเป็นแท่งนะมันจะไปสัมผัสนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนี่ย1 2 3นี่นะมันจะหมุนไปอย่างนี้เนี่ยหมุนไปอย่างนี้นะ อันนี้เป็นลูกบิดอันนี้เป็นแกนหมุนเปลี่ยนสปีดนะเป็นแกนหมุนเปลี่ยนสปีด นะตรงนี้มันจะมีร่องอยู่ปลายแกนเนี่ยนะ มันจะมีร่องอยู่เห็นไหม มันจะเป็นร่องอยู่สำหรับให้บาร์เนี่ยมันลงร่องอย่างนี้มันจะลงร่องอยู่อย่างนี้เห็นไหม เพื่อบังคับเวลาเราหมุนสปีดนะ เวลาเราหมุนปุ่มสปีดเนี่ยอันนี้ก็จะ หมุนตามไปด้วยเพราะมันอยู่ในร่องเห็นไหมอันนี้อยู่ในร่องเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะ นี่สปริงตัวนี้นี่มันจะมีสปริงตัวนี้นะ ครอบแกนนี่ อย่างนี้ นะ สปริงจะอยู่อย่างนี้นะเพื่อดันบาร์เนี่ย มันจะเป็นสปริงดัน เนี่ยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมสปริงเนี่ยมันจะดันให้มาสัมผัส กับปุ่มสปีดนะมันจะมีสปริงอยู่ตรงแกนเนี่ยนะ มันจะมีสปริงอยู่เพื่อดันบาร์เนี่ยให้มาติดนะให้มาติดกับปุ่มสปีดเนี่ยหมุนชุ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 เนี่ยนะหมุนมา ส่วนอันนี้นะอันนี้ตัวล็อกสปีดนะล็อกปุ่มเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะ นี่ นะ เวลาเราหมุนสปีดนะเวลาเราหมุนปุ่มกดเนี่ยนะไอ้ตรงที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันจะลงล็อกเห็นไหมมันจะเป็นล็อก ล็อกล็อกเนี่ย มันจะล็อกสปีดเรียกล็อกสปีดนะเนี่ยนะ นี่จะเข้าไปอยู่แบบนี้นะนี่อย่างนี้ล็อกอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหมนี่ล็อกอย่างนี้นะ เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในนี้นี่ล็อกอย่างนี้ โอเคนะมันอาจจะหลุดจากร่องเนี่ยนะ เนี่ยนะมันอาจจะหลุดจากร่องบังคับบาร์นะพอหลุดออกมามันก็ไม่ เปลี่ยน speed ไม่ได้นะ เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะใส่คืนเข้าไปนะ ใส่ก้านนะบังคับ speed ก่อนนะเอาตรงบากลงนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก้านบังคับ speed นะมันมีบากอยู่ตรงปลายเห็นไหม น้ำจะมีบากอยู่นะตรงปลายนะเอาทางบากลงนะ ตรงบากลง นะ ทางบากลงนะ ต่อไป อันนี้บาร์เปลี่ยน speed นะบาร์เปลี่ยน speed นะอันนี้เป็นปุ่มเห็นไหม เนี่ยด้านนี้เป็นปุ่มด้านนี้มันจะบุ๋มนะด้านนี้มันจะบุ๋ม ด้านนี้มันจะเป็นปุ่มแล้วเอาด้านปุ่มนี่นะลงนะเพื่อไปสัมผัสกับปุ่ม speed นะเนี่ยนะ เอาด้านปุ่มลงนะ ต่อไปนะ สปริงดันก้านนะดันบาร์เปลี่ยน speed เนี่ยนะมันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะนี่ใส่ไปนะนี่อยู่งี้นะ สปริงอยู่งี้นะใส่ไปนะใส่ไป แล้วเราก็ให้เดือยตรงกลางเนี่ยนะลงรูนะลงรูนี้นะ เนี่ยนะ ให้ลงรูนะให้ลงรูแล้วก็ให้รอยบ่าเนี่ยสองข้างเนี่ยรอยบ่าเนี่ยมันลงร่องบาร์นี้เลยนะเนี่ยนะลงไปนะให้มันลงสนิทเลยนะเนี่ยนะ นี่นะใส่ไปให้มันลงอย่างนี้เลยนะ ให้ลงอย่างนี้เลยนะ อ๋อแล้วมันจะมี เดี๋ยวก่อน นะแล้วมันจะมีนี่สปริงนะเนี่ยนะมันสปริงเล็กๆอยู่เดี๋ยวเราก็เอามาล็อกตรงนี้นะ เอามาล็อกตรงนี้ใส่ก่อนนะใส่ก่อนแล้วก็ดึงดานะเอาสปริงปลายก้านสปริงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไว้ตรงนี้ นะ ดันไปให้มันลงเอาละลงรูนะดังกึบแล้วนะ ลงรูแล้วลงรูแล้วนะดังกึบแล้วดังกึบแล้วนะ นะลงร่องแล้วนะลงดังกึบแล้วนะ นะลงดังกึบแล้วลงดังกึบแล้วนะ แต่แล้วเรา ดันให้เข้าล็อกนะนี่นะ นะ นี่สปริงเปลี่ยนสปีดนะเนี่ย นะสปริงเปลี่ยนสปีดนะแล้วก็ง้างมาเข้าตรงนี้นี่ นี่นะ นี่ นะนี่จะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นี่นะกึกกักนี่หมุนแล้วเห็นไหมใช้ได้แล้วเห็นไหมก้านนี้ก็หมุนไปด้วยแล้วเห็นไหมใช้ได้แล้วนะใช้ได้แล้วเอาละนะ แล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะ ใส่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะผูกเชือกเลยนะนี่ เอาละนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นะผูกเชือกเสร็จแล้วนะใส่กลับคืนเลยนะ แล้วก็จะใส่กลับเข้าที่เดิมนะใส่กลับเข้าที่เดิม นะ ขันน็อตหนึ่งตัวนะน็อตหนึ่งตัว เอาละนะนี่ออกรูนี้นะ ใส่ไป นะ ขันน็อตนะขันน็อตขันน็อตตัวหนึ่ง เอาละนะ เอาละนะ เชือกดึงสายนะเชือกดึงสายนี่เข้าร่องนี้นะนี่เข้าร่องนี้เชือกดึงสายอันนี้สปีด1 2 3นะ ใส่ฝาครอบไปนะนี่ฝาครอบนะ เอาละ นะฝาครอบ น็อตยึด2ตัวนะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เอาละ เอาละนะ ปิดนะ ปิดฐานนะ ปิดฐาน นะใส่เข้าที่เดิมนะ นี่ที่เดิมนะ น็อตยึด4ตัว เอาละนะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ เอาเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊ก เอาเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์เอาเปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์แล้ว เปิดสวิตช์แล้วนะ เดี๋ยวเราลองดึงสาย speed นะ ดึงสาย speed เด้นะ จะทำงานไหมนะ พัดลมจะใช้ได้ไหมนะ อ้าว ดึง speed เบอร์หนึ่ง อ้าว หมุนแล้วนะ หมุนแล้ว หมุนแล้ว หมุน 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 นะ โอเคนะ สายดึงนะ อ้าว เบอร์สอง อ้าว เบอร์สองก็หมุนแรงขึ้นมาอีกหน่อย นะ เบอร์สอง อ้าว เบอร์สาม โอเคนะ พัดลมนะ ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ขอบคุณมากครับ ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ